สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูติ๋งในลุคใหม่ ลุคหน้าม้าแน่ อย่าแซวผมหน้าม้าหนูนะคะ วันนี้ครูติ๋งก็มาใน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอนก็ครูกิตติยา ทอนรินทร์หรือครูติ๋งนี่เองนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยของการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของงานบ้านไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ แล้ววันนี้เด็กๆจะได้รับความรู้อะไรจากครูติ๋งไปบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย มาดูว่าวันนี้เด็กๆจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง มีสองหัวข้อแค่นั้นค่ะ ในหัวข้อเรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้า และการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาทั้งสองหัวข้อกันเลยค่ะว่าเนื้อหาทั้งสองหัวข้อนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆสวมใส่เป็นประจำนะคะ ก็จะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วยในการปกปิดร่างกายของเด็กๆเองนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้นอบอุ่นนะคะ แล้วยังช่วยเสริมบุคลิกภาพเวลาที่เด็กๆไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็สวมใส่ให้เหมาะสมกับตัวเด็กๆเองด้วยนะคะ แล้วเด็กๆคะเลือกสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมหรือเปล่า ไหนลองช่วยกันคิดสิคะว่าสวมใส่ถูกต้องแล้วหรือยังค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมตามสภาพต่างๆนะคะ มาดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ ปรับอากาศชนิดแรกเลยนั่นก็คืออากาศร้อนนะคะ เด็กๆควรจะสวมใส่เสื้อผ้าที่มาจากผ้าฝ้ายนะคะ เพราะว่าผ้าฝ้ายเนี่ยจะเป็นผ้าที่ซึมซับเหงื่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีการระบายความร้อน เวลาที่เด็กๆใส่แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสบาย ไม่อึดอัด ไม่เหนอะหนะร่างกายนะคะ แล้วก็การสวมใส่เสื้อผ้านะคะ เวลาเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อแขนสั้น หรือเสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น ที่มีลักษณะเป็นสีอ่อนๆ เช่น สีฟ้า สีชมพู เพราะในเวลากลางวันนะคะ จะไม่ดูดความร้อนค่ะจากแสงอาทิตย์ ถ้าเด็กๆใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีเข้มๆ เช่นสีดำ สีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีที่ดูดความร้อน ก็จะทำให้เด็กๆนั้นใส่แล้วไม่สบายตัวได้นะคะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือฝนตกหรือฤดูฝนนั่นเอง เวลาเด็กๆจะออกไปข้างนอก เด็กๆจะสวมสวมเสื้อผ้าอะไรที่จะป้องกันฝนกันคะ ไหนช่วยคุณครูตอบหน่อยสิ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆสวมเสื้อกันฝนนะคะ หรือกางร่มเวลาเด็กๆจะออกไปข้างนอก เพื่อไม่ให้ร่างกายของเด็กๆนั้นเปียกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วเปียกฝนกลับมา เมื่อมาถึงบ้านนะคะ เด็กๆจะต้องรีบถอดชุด ที่เปียกนะคะออกทันที แล้วก็รีบไปอาบน้ำเช็ดหัวให้แห้งนะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆนั้นเป็นไข้หวัดได้ด้วยค่ะ มาดูอันที่สามนะคะ หัวข้อที่สาม อากาศเย็นหรือเราจะเรียกว่าฤดู หนาวนั่นเองนะคะ เด็กๆสวมใส่เสื้อป้องกันความหนาวเย็นอย่างไรบ้างคะ ไหนลองตอบคุณครูมาสิ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อหนาๆนะคะ แขนยาว ขายาว ถ้าอากาศเย็นมากๆ เด็กๆก็ต้องสวมใส่หมวก นะคะ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆนั้นทำไมคะ อบอุ่นขึ้นนะคะ และเสื้อผ้าที่จะช่วยให้เด็กๆนั้นหายหนาวได้จากอากาศเย็น นั่นก็คือเสื้อผ้าที่มีลักษณะเป็นสีเข้มๆนั่นเอง เช่น สีดำ สีม่วง สีน้ำเงิน เพราะว่าสีเข้มเหล่านี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างดูดความร้อน ก็จะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆนั้น มีสภาพร่างกายที่อบอุ่นได้เช่นกันค่ะ ให้เด็กๆเลือกใช้เสื้อผ้าให้ถูกต้องตามฤดูที่คุณครูแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส โอ้โห อันนี้เยอะแยะมากมายเลย มาดูสถานที่แรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ ที่บ้านนั่นเองนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้าเวลาเด็กๆอยู่บ้านก็สวมใส่เสื้อผ้าที่สบายๆ ไม่รัดจนเกินไปนะคะ เวลาลุกเดินนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะได้สะดวกขึ้น เช่น เสื้อยืดแขนสั้น เด็กๆสวมใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านแบบที่คุณครูแจ้งไว้หรือเปล่าคะ มาสถานที่ที่สองนั่นก็คือโรงเรียนนั่นเอง อันนี้ชุดโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ ของแต่ละโรงเรียนซึ่งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว เด็กๆก็ควรที่จะสวมใส่ ชุดนักเรียนให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ และตามที่โรงเรียนกำหนดว่าในแต่ละวันนั้นเด็กๆควรจะใส่เสื้อผ้า ให้ตรงวันตามที่โรงเรียนกำหนดอย่างไรด้วยค่ะ มาดูชุดต่อไปกันค่ะ นั่นก็คือชุดกีฬานะคะ เด็กๆสวมใส่ชุดกีฬาแบบไหนกันบ้างคะ ไหนช่วยคุณครูตอบหน่อยสิ อ่า มีหลายคำตอบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชุดกีฬานะคะก็ต้องเป็นชุดที่เมื่อสวมใส่ไปแล้วนะคะ ต้องพอดีตัว ไม่คับ ไม่ฟิต ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ เพื่อ ให้ร่างกายของเด็กๆนั้นได้เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะคะ ไม่อึดอัด แล้วก็ควรเนื้อผ้าของชุดกีฬาก็ควรที่จะยืดหยุ่นได้ ซับเหงื่อแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ มาดูชุดต่อไปนั่นก็คือชุดนอนนะคะ เด็กๆใส่ชุดนอนแบบไหนกันบ้างเอ่ย เหมือนที่คุณครูเอาให้ดูในจอภาพไหมคะ อ่า หลายคนตอบอาจจะเหมือนกับของคุณครูโชว์ให้ดู หรืออาจจะแตกต่างจากที่คุณครูโชว์ให้ดูนะคะ ลักษณะชุดนอนนะคะ ก็ต้องเป็นชุดที่สวมใส่สบาย หลวมหลวมหน่อยนะคะ แล้วก็มีการตัดเย็บจากผ้าที่ค่อนข้างมีเนื้อนุ่มนะคะ ชุดนอนนะคะก็จะมีหลากหลายเลย ทั้งแขนยาวขาแขนสั้นนะคะ ขายาวขาสั้นเป็นแบบชุดกระโปรง ก็ให้เด็กๆเลือกที่จะสวมใส่ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ มาดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือชุดไปเที่ยวนะคะ เด็กๆควรจะสวมใส่ชุดไปเที่ยวนะคะ ให้มีความคล่องตัวนะคะ สะดวกต่อการเดินทาง และชุดที่เด็กๆจะใส่ไปเที่ยวนั้นก็ควรที่จะสุภาพถูกกาลเทศะนะคะ ส่วนเสื้อนะคะที่เด็กๆจะสวมใส่ไปเที่ยวก็มีเสื้อเชิ้ต เสื้อยืด ที่เป็นแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ กางเกงยีนขายาว รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหนังกันนะคะ เด็กใส่ชุดไปเที่ยวแบบไหนกันบ้าง ไหนลองตอบในใจกันดูนะคะ มาดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือชุดที่ไปวัดหรือไปตามศาสนสถานต่างๆ อันนี้ต้องสวมใส่ ให้ ชุดนั้นมีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนชายนะคะ ก็ควรที่จะสวมใส่กางเกงขายาว เสื้อเชิ้ต แขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนหญิง ควรจะสวมกระโปรงหรือนุ่งผ้าถุง สวมเสื้อปิดคอมีแขนและสีไม่ฉูดฉาด สีฉูดฉาดในที่นี้นั่นก็คือจำพวกสีแดง สีส้ม จำพวกนี้นะคะ ควรจะเป็นสีอ่อนๆ ไม่สีไม่เข้มจนเกินไปค่ะ มาดูชุดต่อไปกันค่ะ นั่นก็คือชุดไปงานรื่นเริงสังสรรค์และงานมงคลต่างๆนะคะ ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปแล้วเนี่ย เหมาะสมกับลักษณะของงานและงานรื่นเริง งานมงคลต่างๆ เช่น งานวันคล้ายวันเกิด งานขึ้นปีใหม่ งานมงคลสมรสนะคะ ชุดที่ใส่ก็ควรจะเป็นรูปแบบและลวดลายสีสันสวยงามหรือตาม ที่สถานที่ต่างๆนั้นกำหนดขึ้นมานะคะ เราก็จะสวมใส่ให้ถูกต้องตามที่เจ้าภาพระบุมาค่ะ ชุดต่อไปนะคะ นั่นก็คือชุดไปงานศพ แน่นอนทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าชุดไปงานศพนั่นก็คือชุดสี ใช่แล้วค่ะ ชุดสีดำหรือชุดสีขาวนะคะ เพื่อแสดงความเสียใจต่อเจ้าภาพที่จัดงานนะคะ และต่อผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ เราควรใส่ชุดที่มีสีสันสดใสไปงานศพได้ไหมคะ อ่า เราไม่ควรใส่ไปถือว่าเราไม่มีมารยาท ต่อเจ้าภาพและผู้ที่เสียชีวิตนะคะ เด็กๆควรสวมใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า หลังจากที่เด็กๆนะคะ ดูการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมตามฤดูกาลตามสถานที่ต่างๆแล้วเรามาดูสิคะว่าประโยชน์ที่เด็กๆนะคะ เลือกใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมตามสภาพอากาศและโอกาสเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ ร่างกายของเด็กๆนั้นอบอุ่น สุขภาพแข็งแรง เพราะสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมตามสภาพอากาศ นะคะ ประโยชน์ข้อที่สอง สร้างความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีขึ้นด้วยนะคะ หัวข้อสุดท้าย แสดงถึงมารยาทที่ดีในสังคม เพราะเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ เหมือนที่คุณครูบอกไปไม่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เช่น ไปงานศพนะคะ โทนสีก็ควรจะเป็นโทนสีดำขาว หรืออาจจะเป็นสีเข้ม เช่น สีน้ำเงิน หรือสีน้ำตาล เพื่อให้เกียรติกับเจ้าภาพหรือผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือหัวข้อของการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย เมื่อเด็กๆสวมใส่เสื้อผ้า อยู่แล้ว นะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆสวมใส่แน่นอน เมื่อใช้ไปนานๆ จะต้องเกิด ชำรุดขึ้น เช่นอะไรบ้างคะ ไหนเด็กๆลองตอบคุณครูหน่อยสิคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คืออาจจะมีกระดุมหลุด ตะขอหลุด หรือผ้าขาดเป็นรูเล็กๆ ถ้าเสื้อผ้าเหล่านั้นนะคะ ไม่มีการซ่อมแซม แล้วเด็กๆปล่อยทิ้งไว้ให้นานๆ ก็จะทำให้เสื้อผ้านั้นไม่สามารถนำกลับมาใส่ได้อีก แต่ถ้าเมื่อมันชำรุดขึ้นมาแล้ว เด็กๆนำไปซ่อมแซม สิ่งสำคัญเลย เด็กๆก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วยค่ะ คุณครูมีวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้า แล้วนำเสื้อผ้านั้นกลับมาใช้ได้ใหม่ มีหลายวิธีเลย เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาดูลักษณะของการชำรุดของเสื้อผ้าที่เราพบเห็นอยู่เป็นประจำนะคะ อันแรกเลยนั่นก็คือด้ายขาดหรือหลุดออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่สองนั่นก็คือกระดุมหลุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดุมเสื้อนะคะ มาดูลักษณะ วิธีการซ่อมแซมเลย ถ้าเป็นเสื้อ ด้ายขาดนะคะ วิธีการซ่อมแซมนั่นก็คือใช้เข็มกับด้ายเย็บในบริเวณที่มีด้ายหลุดนั่นเอง แต่ถ้าเป็นกระดุมหลุดก็ใช้เข็มกับด้ายเย็บกระดุมที่ยังติดอยู่กับเสื้อนะคะ แล้วก็ เย็บซ่อมแซมให้เรียบร้อยค่ะ ผลที่ได้จากการที่เด็กๆซ่อมแซมนะคะ เสื้อที่ ด้ายขาดก็ จะมีลักษณะตะเข็บที่เย็บนั้นติดกันเรียบร้อย ก็สามารถนำเสื้อนั้นมาใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือเสื้อที่กระดุมหลุด เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระดุมที่ติดอยู่กับผ้าก็จะเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกี้เด็กๆดูตัวอย่างนะคะของเสื้อผ้าที่ชำรุดง่ายๆและเป็นสิ่งที่เราพบเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เด็กๆจะใช้ในการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ มาดูอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ชนิดแรกกันเลย นั่นก็คือเข็ม อันนี้เป็นตัวปัจจัยหลักเลย ซึ่งขาดไม่ได้นะคะ เข็มก็จะมีหลายขนาดนะคะ มีหลายลักษณะนะคะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ซึ่งเข็มเนี่ยจะมีเบอร์แสดงกำกับอยู่แล้ว เวลาเด็กๆเลือกใช้นะคะ ก็ใช้ให้ถูกตามลักษณะของงานด้วยนะคะ ทีนี้เข็มทำมาจากอะไร เข็มทำมาจากโลหะนะคะ ปลายแหลม อีกส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีรูเล็กๆ เพื่อที่เราจะ ร้อยด้ายใส่เข้าไปในรูนะคะ แล้วก็นำมาเย็บปักตามหมอนหรือตามเสื้อผ้าต่างๆที่ชำรุดค่ะ อันที่สองนะคะ นั่นก็คือด้าย ด้ายเย็บผ้านั่นเอง ด้ายเย็บผ้าก็เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เสื้อผ้านั้นกลับมาใช้ได้ใหม่ และช่วยทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นนะคะ อาจจะมีลวดลายสวยงาม ถ้าเรานำไปปักนะคะ ทีนี้ปัจจัยสำคัญเลยของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ นั่นก็คือด้ายที่นำมาเย็บนะคะ ควรจะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับเสื้อผ้าของเด็กๆด้วยเช่นกัน ถ้าเสื้อผ้าของเด็กๆนั้นมีสีขาว เด็กๆควรจะใช้ด้ายสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆควรจะใช้ด้ายสีขาว แต่ถ้าเป็นเสื้อสีขาวแล้วเด็กๆใช้ด้ายสีแดงมาเย็บ เด็กๆว่ามันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะดูไม่เรียบร้อย ถูกต้องไหมคะ มันก็จะเห็นรอยเย็บของด้ายเช่นเดียวกันนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์อันที่สามเลย นั่นก็คือกรรไกร กรรไกรใช้ทำอะไรคะ กรรไกรก็จะใช้ในช่วยในการตัดผ้าและก็ตัดด้ายนะคะ ซึ่งจะมีขนาดหลายขนาดเลยนะคะ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ กรรไกรที่เด็กๆใช้นะคะ ควรจะเป็นลักษณะที่เด็กๆจับนั้นถนัดมือไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะคะ เมื่อเวลาใช้ก็ควรที่จะระมัดระวัง เพราะว่ากรรไกรค่อนข้างที่จะคมและปลายแหลมนะคะ เมื่อหลังจากที่เด็กๆใช้งานแล้วเรียบร้อย เด็กๆก็ควรที่จะนำกรรไกรนะคะ ใส่ซองหรือใส่กล่องนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเช่นกันค่ะ เมื่อกี้เรารู้วัสดุอุปกรณ์ที่ช่วยในการซ่อมแซมเสื้อผ้าไปแล้ว ทีนี้เรามาดูการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนากันดีกว่าค่ะนะคะ การเนานะคะเป็นอย่างไร การเนาเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ที่ด้ายเย็บตะเข็บหลุดหรือด้ายขาด ที่ชายเสื้อบ้าง ชายกางเกงบ้าง หรือแม้กระทั่งชายกระโปรงที่รุ่ย ให้ติดกันชั่วคราวหรือเนาเป็นแนวเพื่อ เรานั้นจะใช้ดันหรือสอยได้ตรงกับเส้นที่เรากำหนดขึ้นมานั่นเองค่ะ การเนานะคะก็จะ ใช้เข็มนะคะ แทงขึ้นแทงลงห่างๆนะคะ เนื้อเนาเมื่อเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมองเห็นเส้นด้ายเป็นช่วงๆนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างและทั้งของผ้า การเนานะคะจะมีทั้งหมดสี่แบบดังนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าการเนานั้นมีแบบไหนกันบ้างค่ะ อ่ามาดูนะคะการเนาแบบต่างๆนะคะ การเนาแบบต่างๆมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ การเนาแบบแรกนะคะนั่นก็คือการเนาเท่ากัน ลักษณะของการเนาเท่ากันนั่นก็คือใช้เนาบังคับผ้าสองชิ้นไม่ให้เคลื่อนจากกันนั่นเอง เนาประเภท ที่สองนั่นก็คือการเนาไม่เท่ากันนะคะ ใช้เป็นแนวที่จะเย็บด้วยจักรเย็บผ้าค่ะ เนาแบบที่สามนั่นก็คือเนาเฉลียง เป็นลักษณะของการใช้ผ้า นะคะ ชิ้นนอกกับผ้ารองปกหรือสาบเสื้อนะคะ เนาแบบสุดท้ายนั่นคือการเนาเทเลอร์ ใช้เนาผ้าเนื้อหนาที่กลิ้งกดรอยเป็นแนวเย็บไม่ได้นั่นเองค่ะ มาดูการเนาแบบเท่ากันมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ร้อยด้ายใส่เข็มหรือเรียกว่าการสนเข็มนั่นเองค่ะ แล้วขมวดปมด้ายจากนั้นพับริมผ้าที่ต้องการเนาให้มีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เด็กๆดูรูปภาพประกอบกับคำอธิบายที่คุณครูอธิบายด้วยนะคะ สอง แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ สาม แทงเข็มลงบนผ้าให้ได้มีความกว้างประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้วทำซ้ำขั้นตอนที่สองและสามจนสิ้นสุดผ้าที่ต้องการเย็บค่ะ สี่ ผูกปมด้ายเพื่อเก็บปลายด้ายไม่ให้ด้ายนั้นหลุดออกจากผ้าค่ะ เป็นไงคะ ดูแล้วยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูก็มีวิดีโอการเนาผ้ามาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอการเนาพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นไงคะ หลังจากที่ดูวิดีโอการเนาแล้ว เด็กๆสามารถทำได้ไหมคะ ทำได้แน่นอนค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆเวลาทำก็ให้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเข็มกรรไกรจะเป็นอันตรายหากเด็กๆใช้ไม่ถูกวิธีก็จะทำให้เด็กๆนั้นเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ใครว่างทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อย เด็กๆก็ลองหัด หาผ้าหาเข็มนะคะ มาลองซ้อมเย็บการเนากันดูนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าแล้ว เรามาดูสิคะว่าประโยชน์ที่เด็กๆได้จากการซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆชำรุดนะคะ เด็กๆก็จะนำเสื้อผ้านั้นกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะ สอง เด็กๆสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวนะคะ เพราะเสื้อผ้าที่ชำรุดเมื่อเราซ่อมแซมแล้วก็กลับมาใส่ได้ใหม่ เด็กๆก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ ถูกต้องไหมคะ สาม นะคะ เกิดความภาคภูมิใจนะคะ ที่เด็กๆนั้นสามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าของตัวเองนั้นได้นะคะ และสุดท้าย สี่ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะนะคะ หลังจากที่เรียนจบแล้วอย่าลืมไปลองหัดเนากันดูนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้รับความรู้จากการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมตามฤดูกาล ตามอากาศและตามสถานที่ต่างๆแล้ว และยังมาได้ความรู้ในเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้าของตัวเองแบบง่ายๆด้วย ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะว่าวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ นะคะ แบบฝึกหัดก็มาจากในหนังสือการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในหน้า สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หัวข้อก็คือกิจกรรมสร้างทักษะชีวิตนะคะ เด็กๆเห็นข้อที่หนึ่งไหมคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ เขียนอธิบายวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย และประโยชน์ที่ได้รับลงในแผนผังความคิด เห็นตัวอย่างไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างการเขียนคำตอบให้เด็กๆดู ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนี้นะคะ เด็กๆสามารถหาความรู้ได้จากหน้า สามสิบ ถึงหน้า สี่สิบ ได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การเขียนคำตอบกันเลย จากเมื่อกี้ที่คุณครูให้โจทย์ไปนะคะ นั่นก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เด็กๆนะคะ สามารถเขียนคำตอบใส่ลงในกระดาษใบงาน กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญที่เด็กๆห้ามลืมเลย นั่นก็คือการเขียนชื่อ ชั้นแล้วก็เลขที่มาให้คุณครู เวลาคุณครูตรวจให้คะแนนคุณครูจะได้ทราบว่างานชิ้นนี้เป็นของใครนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการเขียนคำตอบหัวข้อของการคำสั่งนะคะ นั่นก็คือการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย ให้เด็กๆเลือกสาเหตุ หรือเสื้อผ้าที่ชำรุดนะคะ ของเสื้อผ้าเด็กๆเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็บอกประโยชน์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้ามาให้คุณครูหนึ่งอย่างหนึ่งข้อเท่านั้นเอง เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนจากในหนังสือที่คุณครูแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันด้วยค่ะ เด็กๆได้รับความรู้ไปแล้ว ได้รับแบบฝึกหัดที่คุณครูให้เด็กๆไปทำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำนะคะ โดยส่งผ่านช่องทาง Google Classroom นะคะ ที่กำหนดให้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย